อย่ามายุ่งกับครอบครัวกูเลย
พ่อมึงไม่เหนื่อยแล้วเพราะมึงปัดโทรศัพท์
เอาจดด้านนู้นทางนู้นทางนู้นจ้ะอ่ะรับรางวัลให้เสร็จก่อนครับ พี่คนนี้ทำไมตาเขาสูงจังเลย
คุณแม่น้องนิ้งนะครับ
ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ
อ๋อครับครับผม
ขอบคุณครับ
รับรางวัลให้เสร็จก่อนครับขอขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ก็
ขอบคุณแม่ชยานินนะครับ
ทินอ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับน้องปอยครับ
พรุ่งนี้ไปชมคอนเสิร์ต
ทางด้านนู้น พรุ่งนี้คอนเสิร์ตครับผม
ขอบคุณแม่น้องดรีมนะคะ
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะฟังไม่ถนัด
กูอยากมีเมียว่ะ
ขอบคุณพี่ชานีนะคะ
อยากมีเมีย
เออ
เห็นเล่นมากี่เรื่องกี่เรื่องไม่เคยพูดอย่างนี้เลย นี่ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ยอยากมีเมีย
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
อืม
เอาแป๊บอยากมีเมียเลย
อืม
ทำไมเพิ่งมารีบใช้ตอนยี่สิบเจ็ดอะ ไม่เหมือนพวกหม่อมฉันเลยเนี่ย
ทำไม
สิบสามสิบสี่เนี่ยป้วนเปี้ยนอยู่รถอินกันแล้ว
ทำไม ไปตามหาพ่อมึงเหรอ
ใช่อะ ไปยืนเฉยเดี๋ยวจัดการให้พะยะค่ะไหนชอบคนไหนคนนู้นใช่ไหม
พี่ปอย
เอาพี่ปอยพี่ปอยรับรางวัลก่อนพี่ปอย พี่ปอยรับรางวัลก่อนพี่เป็ดยืนเฉยๆ
เนี่ยพวกพระเอกนางเอกอะเวลารับรางวัลระแวง
พี่อ้อยนะ
อ่ะทำไม
นี่กูไม่มีระแวงเลยนะ
อ่า
ฉากเดียวอยู่เลย ไม่ต้องมาคอยระแวงว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เดี๋ยวเขาก็ให้อีกแม่เอาใจเย็น
สาธุ นี่
เอาไงดีฝ่าบาท
ใจเย็นๆเลยนะ เดี๋ยวพี่จะต้องรู้
เข้าไปเคลียร์สิวะ
ได้ เดี๋ยวหม่อมฉันไอ้สอดจัดการเองพี่ค่ะ
ไว้ใจมึงอยู่แล้วไอ้สอด
โอ้ยไอ้เรื่องผู้หญิงนี่ไว้ใจหม่อมฉันได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณย่า
ย่าพ่อมึง ไม่ใช่คุณย่าค่ะ คุณพี่ค่ะ
คุณพี่ครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ทำไมต้องบอกล่ะคะชื่อการบูล ทำไมต้องบอกเอ่ย มีอะไรต้องบอกเอ่ย
ชื่ออะไรนะ
การบูลมีอะไรต้องบอกเอ่ย
เอ่อคุณการบูลครับ
อะไรเอ๊ะ
ผมไม่ได้อยากสนทนากับคุณครับผมอยากจะสนทนากับแม่สาวสวยคนนู้น
อยากจะสนทนาคนนี้
ใช่ครับ
มึงก็บอกสิแล้วมึงชื่อเสียงเรียงนามอะไรเนี่ย
ผมชื่อคุณสอดครับ
อ๋อ ไอ้สอด ไอ้สอดเขาอยากจะคุยด้วยจ้า
ปากคอเลาะล้าว
เออขอโทษด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีจ้ามีธุระอะไรหรือเปล่า
เอ่อถ้าเกิดว่าผมไม่มีธุระผมคงไม่เดินมาหรอกครับ ผมเห็นคุณแล้วหน้าตาสดใสหน้าตาน่ารักเหลือเกินไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อว่าการะเกดจ้ะ
ชื่อกาลเกต ชื่อกาลเกตพะยะค่ะ คุณกาลเกตครับ
จ้า
คุณหรือเปล่าว่าตอนนี้คุณเนี่ยกำลังโชคดีเพราะว่าตอนนี้กำลังมีรถมาเกยคุณครับ
เฮ้ย
ตายแล้ว
ไอ้สอด
อะไรอ่ะ
มึงนี่พูดผิดแล้ว
ผิดอะไรล่ะ
เขาเรียกว่า ราชรถมาเกย รถเกยก็ตายสิ
เออกูนี่โง่จัง
เรียกเขาศพหมา
ราชรถ
เออ
เออตอนนี้มีราชรถจะมาเกยคุณแล้วครับ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เอาคุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับที่ผมพูดขนาดนี้
ไม่จ้ะ
อันนี้แล้วกันผมพูดง่ายๆเลยคนเนี้ยคนที่ยืน smart เนี่ยเห็นไหมหล่อๆขาวๆสูงๆขนาดเนี้ยเขามีนามว่าองค์ราชบุตรขวานฟ้า หรืออีกในนามหนึ่ง ที่รู้จักกันทั้งแผ่นดินคือราชบุตรสองเม็ด
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ อะไรเม็ดนะ
เออสองไฟ
สองเม็ดคือเท่าทุนเลยนะ
สองไฟ สองไฟ
พี่ เป็นองค์ราชบุตร
หม่อมฉันไปเคลียร์ให้แล้วพี่ค่ะ
นั่นน่ะสิ
เป็นเจ้า
อุ๊ยต้อง
ปูผมไปแล้ว
ต้องนั่งด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิเดี๋ยวขอ
เคลียร์ให้แล้วนะ
เคลียร์แล้ว
ถอยบังคมด้วยเบค่ะ
เห็นไหมล่ะนั่งเรียบร้อยเลยพอพูดสองเม็ด
ชื่อกาลเกตนะจ๊ะ
นี่เข้ม
เพคะ
คงรู้แล้วนะ ว่าเราเองให้นามว่าขวัญฟ้า หรือว่าที่เขารู้จักกัน ในนามขององค์ราชบุตรสองไฝ ถ้าหากว่า แม่การะเกด ไม่รังเกียจเรา มาเป็นเมียเราเถอะ
เฮ้ย
ยอด
พระองค์ท่าน ทำไมพูดจา สมพมักง่ายแบบนี้แล้วเพคะ
อ้าว
ฮะ
เฮ้ย แล้วไหนมึงบอกว่ามึงเคลียร์ให้แล้วไง
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือไง
โอ้พงท่านคิดยังไงว่าหม่อมฉันไปพูดแล้วผู้หญิงจะเชื่อ
อ้าว
ขนาดพ่อหม่อมฉันหม่อมฉันดุเขายังไม่เชื่อเลยเนี่ย
จะเชื่อได้ไงเขาเชื่อผู้หญิงอย่างเดียว
เอาไหมเอาคารมไหมพูดกับเขาดี
การะเกดใจเย็นๆก่อน
หม่อมฉันอยากจะรู้จริงๆอ๋อ
ว่าไงจ๊ะ
ขอถามหน่อยนะ
ถามอะไรจ๊ะ
อยากจะรู้มานานแล้ว ว่า อเนกลาภเนี่ย เป็นแบบนี้ทุกคนไหมคะ
ไม่ทุกคนหรอกจ้ะ
ๆใช่เขาเพิ่งจะยี่สิบเจ็ดเขาเพิ่งจะห้าวปีนี้ เชียร์เชียร์
อ๋อ
เพิ่งเริ่มมีความรักมึงพูดดีๆหน่อย
นั่นแหละ
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะจ๊ะ น้องการะเกด ถ้าหากว่า การะเกดยอมรับรักพี่ขวัญฟ้า พี่จะบอกเลย สิ่งที่แม่การะเกดจะได้ กระโปรงแบบนี้ พี่ไม่ให้ใส่แน่นอน
ให้ใส่ยังไงอะฟาบาท
พี่จะให้ใส่ กระโปรงเพชร
วารตี้
ส่วนข้อมือ พี่ก็จะให้ใส่กำไลเพชร ต่างหู ก็ต้องเป็นต่างหูเพชร
นี่รวยขนาด
หรือว่าจะเป็นสร้อยคอ
ว้าว
มันก็ต้องเป็นสร้อยเพชร ฟันเลี่ยมเพชร
รวยเหลือเกิน
<laughs> ไม่ชอบเหรอจ๊ะ
รวยจริงๆเลยพระคุณ ค่าตัวลูกน้องกูไม่เห็นเพิ่มมั่ง หม่อมฉันพูดคนเดียว
ดีนะ กูไม่ได้ยิน
ทำไมพูดจาแบบนี้แล้วเบคะ พูดจาดูถูกผู้หญิง แบบเนี้ยไม่ใช่สเปคหม่อมฉันหรอกเพคะ หม่อมฉันไม่ชอบ
เคยได้ยินไหม เกลียดอะไรอ่ะได้อย่างนั้น
ก็หม่อมฉันบอกแล้วไง ต่อให้พระองค์จะมีความรู้สึกดีๆจากหม่อมฉัน แต่ว่าหม่อมฉันก็ไม่ต้องการเพคะ
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ
ขอตัว
ใจเย็นกระเกตเขาเป็นเจ้าใจเย็น
เอาไงดีอะพี่
ยังไงก็ไม่รับรักทัว
ดูมันพูดจาแบบนี้สิ
และนี้เราต้องทำไงฟาบาท
อ๋อ ดูท่าทางแล้วมันต้องเล่นของกันสักหน่อย
เฮ้ย
นี่จะบอกนะ แม่ดวงแก้วนะ ที่โดนพ่อมนรักนี่ก็เพราะโดนเล่นของนี่แหละ
แสดงว่ามีน้ำเมตตาดี
เดี๋ยวลองดู
จัดไป
ไม่รอดแน่นอน
ของ
เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามมีปากกลางใจ
เรียบร้อย
ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉันแม้ยามหลับไหลยังคนึงหา
ตายเลย
นอนตื่นลืมตาร้องไห้
ยิ้มแล้ว
ครวญครัน
ยิ้มแล้วฟาบาท
เรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปักกลางใจพลัน
จ้องตาแล้ว
นะจงเมตตา
ใครก็โลกใครก็รัก
กูว่าแล้วเชียว
อ้าว
พอใจไหมเพคะ
บังอาจ
เฮ้ย
ใจเย็นกันละเกต
จงรับรักขวัญฟ้าเถิดนะน้องการะเกด
พระองค์ท่านไหมคะ
หม่อมฉันบอกแล้วไม่ต้องการไงเพคะ
ที่พี่
เฮ้ยอย่ายุ่ง
ล่วงเกินทางเพศไม่มีสาเหตุเสียหาย
หยุดทำตัวแบบนี้นะเพคะ
โบราณเขาว่าแมลงภู่นั้นเป็นคู่กับบุพภา
อย่าเข้ามานะเพคะ
โบราณว่าไว้ก็จริงระหว่างหญิง
หุบปาก
กับชายเมื่อได้เป็นมิตรติดต่อ
อย่ายุ่ง
ไม่น่ามีข้อยกเว้น
อย่าทำแบบนี้เพคะ
เพราะความสวยความเด่นของเธอนั้นเป็นจุดขาย
อย่าทำของฉันไปนะ
พอจับปุ๊บสาวน้องก็ปัก หรือมือพี่กัด คนตาย
บอกแล้วไงว่าไม่ชอบ
นาง
ไม่ชอบหรอกแบบเนี้ย ไม่เอา มาใช้ระบอบรอบจัด ช่างไร้ สมบัติผู้ดี
เล่นตัวน่าดู
มาทางโน้น ทางนี้ฉันนี้ ไม่มี จะขาย มาขอจับขอจูบ แบบไม่
อย่าไปยุ่งกับเขา
มีรูปมีแบบ
ว่าไงจ๊ะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
ไม่เปลี่ยนหรอก
เปลี่ยนใจได้นะ แต่ห้ามเปลี่ยนกลอนนะที่ต้องร้องต่อ
มาขอ รักแอบแอบพูดกันแบบ ง่ายๆอย่าซึ้งมาซื้อสวัสด บอกเลยตลาด
ทำไมจ๊ะ
มีไว้ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะเบคะ
ตลาดปิดซะแล้ว
หลีกทางหม่อมฉันไปหม่อมฉันไม่ชอบหม่อมฉันไม่ได้ต้องการ
เรารถสองไฟ ไม่เคยมีใครกล้าขัด
หยุดเดี๋ยวนี้นะเบคะ
มาเจอผู้หญิง ปากจัด ทำเป็นสะบัดเบี่ยงบาย กลัวรถ สองไฟ ไม่ว่าใครๆก็กลัว กูมีสิทธิ์ เกินตัวไม่ต้องเป็นผัวคนง่าย
ปล่อยหม่อมฉันนะ
กูยอมระยำ ตั้มจะ ขี้เกียจ จะอภิปราย
หม่อมฉันบอกให้ปล่อยไง
หยุดบ้านะ
ปล่อยนะ
อ้าวเฮ้
ปล่อยหม่อมฉันเดี๋ยวนี้นะ
ตกลงกันไม่ได้จึงได้ใช้กำลัง เอาเฮ้ เอากูปล้ำกระเกต
หยุดนะ
เอา